ผมชื่อทวาย คุ้มพันธ์ครับ อายุหกสิบสามเอ่อ ป่วยเป็นโรคหัวใจ หัวใจตีบเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน หัวใจตีบถึงก็น็อกไปเลยอะ เราไม่รู้ว่าตอนที่เป็นเราไม่รู้เลยว่าเป็นมันมันวูบวูบอยู่แต่เราก็ ไม่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรใช่ไหมแม่งมาดูฉันหน่อยดิ ฉันเป็นอะไรเนี่ย เพราะนั้นก็ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วมันวูบแล้วก็ หายไปเลยอ่ะ เราน็อกไปเลยอ่ะ ก็นึกว่าไปแล้วเหมือนกันมันรู้สึกตัวอีกทีก็ อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ ประมาณ ห้าหกปีครับ หมอบอกว่า ถ้ามาช้าก็เสร็จ มันมันมันหัวใจเราด้วยไงเลือดเส้นไปเลี้ยงหัวใจเรามันแห้งเขาบอกนะ มันไม่วิ่งขึ้นอ่ะ อย่างเส้นเลือดขึ้นเงี้ยมันไม่วิ่งมันแห้ง เขาบอกต้องเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนเส้นหัวใจเนี่ยเขาถามบอกจะผ่าไหมถ้าลุงไม่ผ่าก็ตายนะลุงอยู่ได้ไม่เกินอีก เดือนกว่าเดือนสองเดือนเนี่ยหมอเขาบอกนะถ้าลุงไม่ผ่านะ ผมบอกผ่าครับ ไปผ่าหัวใจที่ โรงพยาบาลอะไรทางนู้นต้องไปไปทางปากเกร็ดแหละ แรกเข้าตำรวจก่อนตำรวจเขาส่งไปนู่น มัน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 เกี่ยวกับทางนี้โดยตรงเลยเกี่ยวกับหัวใจโดยตรงเลย เอาเส้นนี่จากนี่มานี่นี่แผลเป็นเราผ่าเนี่ย ครับเอาเส้นที่ขาวเนี่ยมาใส่หัวใจจนอยู่จนทุกวันเนี่ย พอผมเปลี่ยนเส้นนี้แล้วก็ ทีแรกผมก็ ว่าเอ๊ะมันยังไงวะ พอพอเรารู้สึกตัวมาก็ หมอเข้ามาดูบอก หมอก็ถามเราเป็นไงครับลุง เราก็บอก มันรู้สึกเราธรรมดาเลยอะที่ไอ้ไอ้นี่ เราไม่รู้สึกอะไรแล้วหัวใจเรานะเฮ้ยมัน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 ดีก็เก่าเว้ย นึกว่าตายแล้วแน่ๆเลยเพราะเรา เราไม่มีตังค์ด้วย ใจเราคิดนะตังค์เราไม่มีด้วยเราไม่มีเงินรักษาเขาถามมีเบิกได้เปล่าอะไรพวกนี้เราก็ไม่มีเนาะ ไม่มีไม่มีเงินที่ว่าเราจะเบิกทดแทนอะไรได้ไม่มี บอกว่าก็มีบัตรสามสิบเขาก็ทำบัตรสามสิบให้เราก็ โอ้ถ้ารักษาเงินเราก็หลายหมื่นน่ะถ้าเราไม่มีตัวนี้ก็ตาย ตายตายแน่ๆเลย เพราะว่าเกิดเขาเรียกมาเท่าไหร่เราก็ไม่มีปัญญาให้เขา ก็ได้บัตรบัตรบัตรทองเนี่ย ที่ช่วยชีวิตเราได้ มาถึงได้รอดมาทุกวันนี้ครับ ดีครับ ในตัวผมนะที่ผมเข้าไปอยู่นะเท่าที่เราได้มาก็ดีอ่ะ ให้บริการดีมากเลยถ้าว่า ไม่ได้ตัวนั้นก็แย่ เขาก็ดูแลดีดูดูคนแลคนไข้อย่างดีเลยไม่ว่าหมออะไรต่ออะไรพวกนี้เขามา ไม่ได้นี่เราแบบว่า ไม่เคยรังเกียจไม่เคยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เคยเลย เขาพูดดีกับเราตลอดเลยทำแบบทำดี สิบเลยผมให้สิบครับ ครับ เพราะเราได้กับตัวเรามาแล้วมันมันดีอ่ะ
ขอบคุณครับผม